ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ตามไปชิมกับเวิลด์แก๊สครับวันนี้ผมมาตลาดสดคุณหญิงบุญมีเขามีของสดของกินเยอะแยะนี่เห็นไหมขาหมูอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมแต่วันนี้เราจะมาเยี่ยมร้านนี้ครับห่อหมกพี่เอ ตลาดสดคุณหญิงบุญมีครับ
ตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส
สวัสดีพี่เอโอ้เขาบอกว่าห่อหมกเจ้านี้ทำเองใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ ทำเองครับ
เจ้าเราเนี่ยอร่อยกว่าเจ้าอื่นยังไงครับ
ก็พริกแกงทำเองครับกับมือเลยโขลกกับมือเลยต้นตำรับชาวมอญเลยคุณป้าให้สูตรมา
มีห่อหมกกี่หน้ามั้งครับ
มีปลากายปลาช่อนแล้วก็ปูแล้วก็มีทะเล
ขายห่อเท่าไหร่บ้างครับ
ปลากายนี่แค่ยี่สิบบาทเองฮะส่วนปลาช่อนนี่สี่สิบส่วนเนื้อปูนี่แค่ห้าสิบบาทมีทั้งปีกและส่ง
แล้วก็ และนี่ก็คือปี
กะหล่ำปีโหระพาแล้วก็มีใบยอด้วย
อ่าแล้วแต่จะเลือกนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมแวะมาชิมนะครับขายกี่โมงครับ
ขายตั้งแต่เที่ยงถึงหกโมงตลาดคุณหญิงบุญมีเต่าจันทร์สะพานสาม
เดี๋ยวขอชิมห่อหมกนิดนึง
ได้เลยฮะยินดี
พี่เอ๋จับให้ได้สีเขียวนะครับจะได้ตุ๊กตาน้องเติมสุขนะครับใส่ทิชชู่บริการลูกค้านะครับถ้าสีน้ำเงินเอาพวงกุญแจไปล็อกร้านนะครับจากเวิลด์แก๊สอ้าวปังสีอะไรครับสีเขียว
เขียว
มอบให้เลยครับตุ๊กตาน้องเติมสุขจากเวิลด์แก๊สนะครับใส่ทิชชู่ได้นะครับนะและอย่าลืมตามไปชิมนะครับกับเวิลด์แก๊สนะครับห่อหมกพี่เอ๋
หากคุณมีร้านเล็กร้านอร่อยแต่ไม่ค่อยได้ออกทีวีเขียนมาบอกเราเราจะตามไปชิมส่งมาได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้แล้วเราจะตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
สวัสดีปีใหม่นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับจะมีความสนุกสนานมาฝากคุณผู้ชมนะครับโอ้โหรวมไฮไลท์ทุกช่วงทุกตอนนะฮะสนุกสุดในปีห้าหกมาให้ชมกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราไปมอบโชคร้านแก๊สกันก่อนแล้วไปถามเขาด้วยว่าเขาอยากชมอะไรกันครับ วันนี้มาเยี่ยมร้านบางนาแก๊สนะครับมาหาพี่นาตยานะครับพี่นาตยาครับปีใหม่นี้อยากให้รายการตี๋อ้วนชวนหิวทำอะไรให้ดูบ้างครับ
อ๋ออยากให้รายการหลายๆรายการมารวมกันนะคะจะได้ให้คุณผู้ชมได้รับความสุขแล้วก็ความสนุก
อ๋อเรียกได้ว่าดูไฮไลท์รวมกันไปเลยว่างั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเราจัดให้ในปีใหม่นี้นะครับนอกจากนั้นครับเราก็ยังมีนะครับ หนึ่งพัน บาทจากเวิลด์แก๊สมอบให้ด้วยในฐานะที่แนะนำนะครับ
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
ชื่อเขาคือก๋วยเตี๋ยวเรือนแพแกขายอะไรกันแน่ขายอะไรพี่ตุ้ม
โคตะละก๋วยเตี๋ยวมีตั้งแต่หมูน้ำใสน้ำตกต้มยำเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างเตี๋ยวเป็ดพะโล้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอย่างไม่หมดมีต้มเลือดหมูด้วยเฮ้ยเมนูพิสดารไงเฮียก๋วยเตี๋ยวส้มตำดิเราเอามะกอมา
มันจะอร่อยอะพี่
อ้า ยมีอีกเมนูหนึ่งเฮียก๋วยเตี๋ยวมะม่วงครับผม
อะไรครับ มะม่วง
ใช่
แต่เห็นบอกว่าวันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวมาเนี่ยพี่ตุ้มคิดเมนูใหม่นะครับนั่นคือเมนู
เอ้ยพญาสุกรนอนอยู่ในสวนพลู
ถามจริงครับพี่
ครับผม
ฟันหน้าพี่ไปไหนหมดเนี่ย ผมดูจากเมนูเนี่ยเคยได้ยินแพงสุดคือพันห้า
วันนี้ทางรายการที่มาผมก็จะจัดเป็นราดหน้าโพไซดอน
ราดหน้าโฟเซดอนเมนูใหม่ สองพัน โอ้โห จานใหญ่ๆรสชาติจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็นี่ lobster คงต้องตัดแบ่งกัน
ชื่อร้านนะคะทำเสื้อทำสวนแต่จริงๆแล้วขายอาหารสไตล์ฟิวชั่น
ครับ เป็นเป็นสไตล์ ฟิวฉัน
ฟิวชั่น
หนึ่งโทรมาจอง
โทรมาจอง
สองบอกงบประมาณ
ก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยบาท
ต่อคน
ต่อคน
ดูสิครับผมลองระบุไปว่ามีเงินหกร้อยห้าสิบบาทสองคนก็จะได้ของที่แบบว่าดูแล้วมันคุ้มราคาจริงๆดูกุ้งสิครับดูแกให้เนี่ยกุ้งกี่ตัวลองนับดูเลยโอ้โหล้อมจานอ่ะมีเชฟคนนี้ครับนี่เชฟคำมูลเป็นอาจารย์ของเชฟบุญธรรมอีกทีหนึ่งเชฟคำมูลมาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเล็กๆแต่ว่าอาหารวัตถุดิบเนี่ยระดับพรีเมียมเลย
เปิดโอกาสให้กับคนที่แบบเบี้ยน้อยหอยน้อย ได้กินอาหารดี
<laughs> ไม่ได้เอาบรรยากาศหลายๆอย่างเนี่ยที่คุณผู้ชมจะได้ทานในร้านเนี่ยมันเป็นของระดับพรีเมียมใช่ไหมครับ
ครับผม
ซูชิโอโทโร่เนี่ยคำหนึ่งเนี่ยสี่ร้อยถ้ามาเปิดลักษณะอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ร้อยกว่าบาทครับผมครับ
ปั้นทีละคำครับนี่เดี๋ยวนี้ burn ก่อน burn ก่อนนี่มันโรงแรมห้าดาวทำชัดๆเขาบอกว่าแตะนิดหน่อยพอเดี๋ยวโชยุมันจะไปทำลายความอร่อยของเนื้อปลา
สมคำล่ำลือไหมครับ
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า ล่าสุดนะฮะสร้างชื่อเสียงให้ร้านนี้มากชามนี้
แปดร้อยค่ะ
แปดร้อยบาทกินกี่คนครับ
หกท่านขึ้นไป
ในนี้จะมีเครื่องเยอะมากคุณผู้ชมถ้าไล่ของไล่หมดมีทั้งแซลมอนสาหร่ายวากาเมะปลาหมึกไข่มะตูมกุ้งมีเยอะมากเลยอ่ะหมายความว่าถ้ารวมน้ำรวมเส้นรวมเครื่องไปแล้วผมว่าน่าจะมี หกเจ็ด โลเนาะปกติชีสนี่นะครับกินกับขนมปังกินกับไส้กรอกอุ้ยเข้ากันเข้ากันแต่ถ้าเกิดเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวล่ะมันจะเป็นยังไงกินได้เหรอ
เหมือนต้มยำน้ำข้นคลุกคลิก
คลุกคลิก
นวลมาก
ผมเพิ่งเคยได้ยินนะก๋วยเตี๋ยวมี double cheese <laughs> วิธีการกินอันนี้จะกินแบบว่าเหลือไข่ไว้ทีหลังก็ได้หรือว่าจะคลุกรวมกันก็ได้นี่โอ้โห ตอนนี้พอใส่ชีสลงไปชีสมันละลายปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำเข้มข้นนะส่วนนี้เป็นกะเพราชีสครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ไข่สุกก็บอกทางร้านได้จะกินแบบไข่แตกหรือไข่อะไรก็ได้ผมชอบอย่างเงี้ยนะคำเดียวมีทุกรสชาติตอนนี้ผมก็จะมาทำข้าวมันไก่ใจแอนหนึ่งจานนี่นะครับคุณผู้ชมจะใส่ไก่ลงไปหนึ่งกิโลและข้าวทั้งหมดกี่จานครับสิบสองถ้วย ถ้าเกิดว่ากินหมดจานนี้คนเดียวไม่ต้องจ่ายตังค์แต่ผมขอบอกว่าจานนี้สำหรับผม <laughs> ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปนสามสิบสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์รับทันที หนึ่งพัน บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดยน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย กะทิผงชาวเกาะอยู่ใกล้ตัวคู่ครัวพร้อมอร่อย